สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ บ่าย 3:30จากคยานะครับ ประเทศอินเดีย ตอนนี้ผมอยู่ร้านอาหารไทยร้านเดิมนะครับ หิวข้าวก็เลยมาฝากท้องที่นี่นะครับ เป็นครั้งที่2ครับ อันนี้ผมสั่งเป็น ผัดผักรวมมิตรใส่หมูกรอบนะครับ แล้วก็ข้าวเปล่านะครับ ใครที่อยากกินหมูกรอบ เชิญร้านนี้เลยนะครับ หมูกรอบอร่อย สั่งตรงมาจากเมืองไทยนะครับ มาคยาเนี่ย ไม่อดข้าวแน่นอนนะครับ ไม่เหมือนพาราณสีนะครับโหผมดิ้นรนกว่าจะได้กินข้าวไข่เจียวนี้ สุดยากลำบากนะ <laughs> ร้านนี้ผัดเข้มข้นมากนะ นี่กับข้าวกำลังดีนะ เช็คบิลมา 540 รูปีนะครับ หรือว่า 245 บาทนะครับ ก็ผัดออกมาค่อนข้างเข้มข้นไปนิดนึงนะครับ ว่า เห็นมีใส่เต้าเจี้ยวด้วยนะครับ ในผัดผักมีเต้าเจี้ยวมาด้วย อร่อยครับ แต่ว่า ติดเข้มไปนิดนึง ถ้าเบาความเข้มกว่านี้ก็คือ ใช่เลย พุงออกเลยกินเยอะ อยู่พาราณสี ไม่ได้กินแบบนี้นะ มาคยานี่เหมือน อยู่คยานี่ได้กินสมบูรณ์ฮะ เจอร้านอาหารไทย พุงออกเลยต้องคำแหวอะ ตอนนี้ผมอยู่ ทางเข้าที่พระพุทธเจ้า สัตรู้นะครับ วันนี้เป็นวัน เทศกาลของชาวฮินดูด้วยนะครับ วันนี้คุณออกมาทำบุญออกมาเฉลิมฉลองอะไรสักอย่างนะครับ เยอะมากชาวฮินดู ที่คยานะครับ มาดูสาวๆเมืองคยากันครับวันนี้ มี ขบวนผ่านทางเข้า พุทธคยานะครับ ว้าว สาวสวยๆเยอะนะครับ ฮัลโหล <laughs> ฮัลโหล ว้าว เป็นขบวนนะครับเป็นขบวน ดูสาวๆเมืองขยากันครับ เย้ บางคนก็โบกมือทักทายนะฮะ โอ้วันนี้ ขบวนใหญ่มากนะชาวฮินดู เดินผ่าน ทางเข้าศาสนาพุทธนะครับ พุทธกับฮินดูอยู่ด้วยกันนะครับที่อินเดีย โนโน ชุกรีย <laughs> ว้าว ยังมาอีกเยอะนะครับ ขบวน ว้าวฮัลโหล นมัสเต <laughs> ว้าวดูครับสาวๆ เสียดายนะผมมาไม่ทันตอนที่ มี ขบวนดนตรีนะครับอ๋อยังมีข้างหลังอีกนะครับ ยังมีอีก ฮัลโหล โอ้มีหลายขบวนนะครับ เขาจะถอดรองเท้าแล้วไม่ใส่รองเท้าเนี่ย โอ้ตรงนี้น่ารักนะครับ แต่งตัวน่ารักดี ว้าว ฮัลโหล ผู้ชายก็จะไม่ใส่รองเท้านะครับแล้วก็พาอ้อย พาของไหว้นะฮะ หลายๆอย่าง คนไหนยิ้มทักทายเราก็บ๊ายบายได้นะครับ โอ้มีของไหว้นะครับ น่าจะมาจากหลายหมู่บ้านนะครับเป็นขบวนแห่ใหญ่มากฮัลโหล โอ้จังหวะเร้าใจนะครับจังหวะเร้าใจอยู่ อ๋อ พิธี สาวๆขบวนนี่ อ่า
More busy riverside. More busy.
Riverside.
So many today, very big celebration.
Big festival.
Yeah.
Thailand.
Thailand. Ah,
โอเค โอ้
good place. The first time. The first time here. How long?
One week, one week.
Oh, 1 week. Let's go and enjoy river. Let's go there. Let's go. River.
Oh, thank you, thank you.
More busy.
I wait friend, I wait friend.
Okay, okay.
โอ้ bye bye โอ้ ทักทายนะครับ ฮัลโหล <laughs> มาอีก โอ้หลายหมู่บ้านเยอะเลยครับ ฮัลโหล Namaste. <laughs> โอ้ เออ โอ้ มาขบวนใหญ่เลย
More sweet.
อ่า อ่า สาวสวยเยอะครับ มีหลายคนอยู่ มองไม่ทัน ฮัลโหล <laughs> ฮัลโหล มาจากหลายหมู่บ้านนะครับพิธี Namaste Namaste. จะไม่ใส่รองเท้านะครับในการเดิน ฮัลโหล Namaste Namaste.
อ้าวแล้ว ยังไงเอ่ย หมดหรือยัง ผมนัดเจอเพื่อนชาวอินเดียที่นี่นะครับ แต่ว่า ไม่ได้ไลน์ยังไม่ได้ไลน์บอกนะฮะ แต่ผมบอกว่าผมจะออกมาตอน4 โมงเย็นนะครับ เดี๋ยวคงได้เจอนะฮะ น้องบิ๊กเกมนะฮะ อ๋อ ฮัลโหล นมัสเต ฮัลโหล ว้าว ยังไม่หมดนะครับยังไม่หมด ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ หนูที่นี่คืนเครงนะครับ เราจะไปที่ริมแม่น้ำ เราจะไปตักน้ำที่แม่น้ำด้วยนะครับ เรากลับไปบูชานะครับในวันทำบุญนะครับ ว้าว น่าจะหมดแล้วนะอ๋อยังมีเหลืออีกนะฮะ โอ้เยอะมากนะ
ตรงนู้นเดี๋ยวมีสดีกว่า
ชื่ออะไรนะนิรันชรา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวอันนี้เสร็จก่อน
เนงันชรา
นิรัญชนา
เนรัญชนา
อันนี้ รู้ไหมอาจารย์สุชาตาอาจารย์แชมผ้าพุทธเจ้า
อ๋อ
ให้ดันไปนิรัญชนาดูสุชาตา
อ๋อ <laughs> แม่ค้าน้ำชานะครับโอ้
น้ำใจผู้หญิง
ใช่ใช่ไปกินมาแล้วไปกินมาแล้ว
อ๋อ
เออ น้องชื่ออะไรครับเนี่ย
ผมชื่อพระอาทิตย์ครับอาทิตย์
อาทิตย์โอเคชื่อภาษาไทยครับ
ผมทัวร์เป็นไง
ฮัลโหล
ผมทัวร์เป็นไง
อ๋อเป็นไกด์เป็นไกด์
เมืองไทยไปมาแล้วครับ
อ๋อ
นี่มาครั้งแรกเหรอ
มาครั้งแรกครับ
อ๋อมาครั้งแรกมาดีนะ
มาช่วงเทศกาลโอ้ bye bye
ไปเด้อบอก
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
แมนยู กันเนี่ย
อ๋อยังมาอีกหลายหมู่บ้านนะครับ
อันนี้ ยังมีนิดหน่อยแล้วทุกคนไปมาไปแล้วอยู่ที่นิรัญชลา
อ๋อ
ยังมีเฉยๆมีนิดเดียวนิดเดียว ทุกคนอยู่ที่ไปนิรัญชลาเดี๋ยวมีเหมือนกัน มีอยู่นู้นสวดมนต์เป็นอินเดียครับ
ฮัลโหลมาเต้ โอ้ดูนี่ เน โอ้โหออกเสียง
นิรัญชนาครับอยู่ที่
เนรัญชนาเนรัญชนาจำไว้ก่อน ผมออกเสียงไม่ถูกเลยแม่น้ำเนรัญชนา
น้ำนิรัญชนา
แม่น้ำเนรัญชนา
อาจารย์บอกน้ำนิรัญชนาได้นิรัญชนาได้ไม่เป็นไร
อ๋อ
แต่ว่าทุกคนบอกว่าน้ำนิรัญชนานิรัญชนา
เนงัญชรา เน เนรัญชนา
ใช่ น้ำนิรัญชนา ยังไม่นิดหน่อยแล้ว
อ๋อ
ทุกคนไปอยู่ที่ข้างใน
อ่า
อันนี้ดูไป
Hello Namaste Hello
อันนี้เพียนมีคนมีเพียนมีเยอะ
อ๋อ
ไม่เป็นไรโอ้ยอยู่เจอกันพี่ชัยแล้วเหรอ พี่ชัยเจอแล้วใช่ไหม
อะไร
บิ๊กแกม
ยัง อ๋อบิ๊กเกมใช่
คนนั้นพี่ชัย
อ๋อพี่ชายเหรอ
ใช่
อ่า เนี่ยเดี๋ยวรอบิ๊กเกม
บิ๊กแกมอยู่เหรอ
อ๋อผมมี
บิ๊กแกมอยู่ไปแล้วข้างนอก
ผมมีไลน์
นี่รัญชลาอ๋อ
มีไลน์บิ๊กเกมอยู่ ฮัลโหล เป็นน้องชายแท้ๆเลยเหรอ
ใช่ครับผมน้องชาย
อ๋อ อ๋อแล้วมีน้องสาวด้วยใช่ไหม
มีน้องสาว
อ๋อ
แม่พ่อห้าคนทุกคน
อ่าอ่าวันนี้ไปเที่ยวกับบิ๊กเกมมาละ
ที่ไหน
ไป วัดเมตตาไปกินน้ำชา
อ๋อ ทุกอย่างละ
เออไปวัดญี่ปุ่น
วัดญี่ปุ่น
วัดทิเบต
อยู่นี่กี่วันครับ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
อาทิตย์หนึ่งโอเคเดี๋ยวเวลามีอะไรช่วยบอกได้ครับ
อ่า ได้ได้
ต้องตรงนี้แหละอยู่ตลอดเวลาเป็นมีทัวร์เป็นคนไทยมา
อ๋อ อ๋อ
ให้โทรราคาเป็นอ๋อมาอยู่ไหนตัวอยู่นี่แหละตัวโทรตัวมาหลับแล้ว
อ๋อ วันนี้ก็ พาบิ๊กเกมไปกินข้าวมา
อ๋อดี
อ่า ฮัลโหล นามาเต <laughs> โอ้ยังมีอีกเยอะเนาะ
ยังนิดหน่อยแล้วนิดหน่อยแล้ว
โอ้
มาก็หมดไม่ไปแล้วนี่รัญชลาแล้ว
อืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวบอกพี่ชัยเดี๋ยวไปเจออยู่ที่นิรัญชลาดีกว่า
อ่าอ่า
นะ
<laughs> ว้าว ไปเก็บ
แล้วเหรอ
มีครับมี
มีนะ อ๋อเดี๋ยวข้างในมีทำได้เยอะอยู่นู้นสนุกด้วย
อ๋อ
ทุกคนมีเยอะเต็ม
ฮัลโหลนามาเต <laughs> เอาผมแรกแล้วครับ
ตัวแรก
ใช่ แรกแล้วครับ เออ ฮัลโหล
ทุกตอนเด็กๆ
อ๋อฮัลโหล นามาเต เอ แต่งตัวสวยๆกันครับวันนี้ เอาสิงโตมาได้ไงเนี่ย <laughs> ฮัลโหล ว้าวฮัลโหล <laughs>
เดี๋ยวไปทางออกมาเดียวดุมดุมดุม
อ๋อทางนู้นก็มีเหรอ
ออกมาทางนู้นอยู่ที่มีหรอก
อ๋อ อ๋อออกจากพุทธคยา
ไม่ออกจากพุทธคยาออกมาเป็นวิลเลจอยู่ที่วัดป่าพุทธคยา
อ๋อ
มีอยู่ตรงนู้นคนบ้านออกมาแล้วมา
อ๋ออ๋อ
ไม่ได้มาทางนี้ไปออกตรงนู้น
ฮัลโหล <laughs> คนไทยมาเยอะนะครับ
คนไทย
ใช่ คนไทยมาเยอะ วันนี้ก็กลุ่มคนไทยนะครับ สวัสดีครับพี่ <laughs> มาจากไหนกันครับ
เมืองไทย
จังหวัดอะไรครับ
กรุงเทพ
กรุงเทพ
บางเขน
อ๋อ
วัดลาดปลาเค้าวัดลาดปลาเค้า
รถลาดปลาเค้าก็มานะครับ
วัดลาดปลาเก๋า
<laughs> คนกรุงเทพคนแบงคอก
ก่อนใช่
โอ้ เยอะมาก ฝั่งนู้นก็มี พุทธกับฮินดูนะครับใกล้กันนะครับ <laughs> อยู่ด้วยกันปองๆนะครับ อ้าว อ๋อ โอ้ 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 โอ้
อันนี้เวลาทำงานอยู่ไม่เป็นแต่ออกมาทำได้ไม่ให้ทำทุกอย่าง
โอ้ โอ้
เวลาออกมา
โอ้ โอ้มัน
นะ
ฮัลโหล <laughs> อ้าว
เป็นแต่มาเป็นเดียวทำไม่ได้
ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> ขบวนมาเยอะมากนะครับ มาจากหลายหมู่บ้านครับ ก็ต้องมาที่แม่น้ำนะครับ
นี่เดียวแล้ว แม่น้ำนิรัญชลาแต่อยู่นู้นเป็นทำ
อ่า เนรัญชนา
ตึก ตึกคือเป็นทำเป็นโสดเป็นทำเป็นเยอะอยู่นู้นเป็นทำดีกว่าด้วยครับ
อืม อ๋อ อ๋อ
อันนี้รู้ไหมผม ยูทูบ คนไทยผู้หญิงทำด้วยตัวเวลาตัวเล็กมาก
อ่า ที่ชื่อณเดชน์มาเมื่อก่อนที่
ใช่ณเดชน์
นี่เหรอ
ใช่
เดี๋ยวพี่ดูในคลิปแล้วด้วยนะ
ไอดูก่อน
ที่บอกว่าชื่อณเดชน์
ชื่อณเดชน์ผมใส่เสื้อสีแดง
เสื้อสีแดง
red color ตอนนู้นเวลาพูดคนนึงผู้หญิง
อ๋อ 3 ปีที่แล้ว
3 ปีที่แล้วใช่
เอ อจำได้จำได้โอเคโอ้ยเจอตัวจริงเอ้ยโอ้นี่ดาราของผมแล้วดาราของผมโอ้
จำได้แล้ว อันนี้
ดูน้องด้วยดูน้องด้วยตอนนั้นอ่ะ
ตอนนั้นน้องมากครับ
เออ
ดูให้
พี่ยังดูอยู่เลยวันก่อนยังดูอยู่เลยเนี่ย มีพูดไทยกันได้หลายคนเลยแต่ที่นี่ชอบบอกว่าชื่อณเดชน์กันหมดเลย <laughs> หลายคนเลย
ไม่ใช่ first ผมชื่อครั้งแรกณเดชน์
อ่า
ทุกคนถามแล้วจะเปลี่ยนแล้วณเดชน์
อ่า ฮัลโหล
ไม่อยู่ครับชื่ออะไร I forget
ฮัลโหล
ตัวยังรูปมีนะครับ
โอ้น่ารักน่ารักนะครับ
ชื่อเปลี่ยนแล้ว ชื่อรู้ไหมครับ
<laughs>
อ๋อแล้วก่อนอันนี้ไม่ใช่ของเรา
อืม ว้าว ยังมีมาเรื่อยๆนะครับฮัลโหล นมาเต ฮัลโหล
ตอนนู้นเวลาตัวเล็กมากครับ
ใช่ <laughs> นี่โตขึ้นเยอะเลย3 ปีแล้วไง ตอนนี้อายุเท่าไหร่ฮะ
17แล้วครับ
โอ้
แต่ว่าไลค์วิวเยอะมากนะลูกอนุนนะ
อืม
ไปเห็นแล้ว
โอ้ คนนี้สวย
อันนี้เพื่อนของเรา
โอ้จริงเหรอ โอ้คนนี้สวยมากเลย
มีแฟ
ฮะ
นคนนู้น
อ๋อมีแฟน
ทำไมอยากเอามา
โอ้ <laughs>
มา
เฮ้ยเนาะชมเฉยๆน้องก็น่ารัก
อ๋อไม่เป็นไรนู้นเป็นคุยเป็นได้อะไรเป็นเรื่อยๆเป็นแลนกันได้ครับไม่เป็นไร
อ่า อ่าเป็นเพื่อน
เป็นเพื่อน
อืม น้องก็น่ารักเฉย
อย่าเยอะบอกละใครเยอะ
ผมเจอน้องณเดชน์ในตำนานนะครับ
เวลา3 ปีแล้วครับต้องเจออีกครั้งแล้ว
<laughs> 3 ปีแล้วฮะ
อยู่ต้องเชียร์อะไรคนนั้นผู้หญิง
ไม่คิด จำชื่อไม่ได้อ่ะ
เหมือนกัน
<laughs> ไม่คิดว่าจะมาเจอนะฮะ เป็นน้องของบิ๊กเกมนะครับ ชื่อว่าน้องอาทิตย์นะครับ ตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นอาทิตย์แล้วนะ
ณเดชน์เยอะมากแล้วนะ
ณเดชน์เยอะครับยินดี
อยู่นี่ แต่ว่าจริงผมชื่อจริงนะ อาทิตย์ดีกว่า
อ่า
อาทิตย์ไม่รู้ของใคร
อ่า
แม่อาทิตย์ชื่ออยู่นี่แหละแต่ผมชื่ออาทิตย์ดีกว่าครับ
อ่า
อยู่นี่โอเคเลยเปลี่ยนนะชื่อเปลี่ยนแล้วทุกคนชื่ออาทิตย์
<laughs> อ่า อาทิตย์นะ <laughs> เมื่อก่อนณเดชน์ดังมากนะฮะ โอ้หมดแล้วขบวนโอเค
หมดแล้วไป
ผม โอ้ สวยหมดเลยอ่ะ
สวยทุกคนเลย
เออ ผมเจอแก๊งนางฟ้าที่ขยาแล้วนะครับตอนนี้ สี่คนที่สวยหมดเลยนะ
สวยหมดเลย
โอ้ เดี๋ยวจัดให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ
ได้ อยากถ่ายรูปไหมครับเดี๋ยวบอกให้
ฮะ
ถ่ายรูปไหมผู้หญิง
ถ่ายถ่าย <laughs>
โอเค เรน่า
อ่า
มาเดี๋ยวถ่ายรูปกับผู้หญิงครับได้ ออน มาหน่อย งานอยากเอา
Shri Chhath Puja Samiti young union club अब तमाम छठ व्रतियों को हार्दिक अभिनंदन करता है और करता ही रहेगा।
ได้ครับ
आप सभी से आग्रह है, अपने छोटे छोटे बच्चों को हाथ पकड़ के रखें।
อยู่ไหน สนุกไหมครับ สนุกนะ
โอเค
ให้บอกใครรู้ไหม อยู่นี่มีครับเป็นงานอยู่ที่นิรันชลาต่อเหมือนกันต้องมาคนนี้อยู่ที่สนุกก็เป็นอินเดีย
ระวังคีระวังคีใครพูดไม่รู้ในคลิปเลิกก่อน
คลิ ประวังคียังไม่มีคีอยู่นี่ครับอันนี้เป็นลินันชลาครับอันนี้นำลินันชลามาแล้ว
เออ
อันนี้เพี้ยนของเราอ๋อ สนุกไหมअरे अच्छा से लेके जाओ। ถ่ายรูปไหมด้วยกันอันนี้เพื่อนกันครับ
อ๋อเพื่อนกัน
อยากถ่ายไหม
โอ้โหไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนี่ถ่ายได้ครับफोटो खिंचा लेना भैया साथे साथे มาแล้วठीक हैโอเคครับ ได้แล้ว
ถ่ายคนสวยด้วย ถ่ายคนสวยด้วย
อ่ะ ค่อยสวย
<laughs> ข้างหลัง
फोटो खिंचा लो ना साथ में खाली। ओके มาแล้ว अरे हमको आने का मन नहीं। โอ้ยครับ ได้แล้ว คนสวย
สวยมาก
बोल रहा बहुत सुंदर है, जखनी से बोलते आ रहा है।
आंसू
पता नहीं
ना बात कर रहा है,
हो रहा है थोड़ा बहुत। हमको
मोबाइल रख ले है।
हम अभी वो नहीं करते, ये जो जाते का चलो चलो होगा।
คนนี้ก็สวยนะคนนี้ก็สวย
สวย
เออ
राजा भैया पास ना रे।
โอ้
सुना तू जो ना पहले อันนี้เป็นคนสวยทำอยู่นี่เป็นทุกอย่างครับ มีอยู่นี่ผู้ชายไม่ใช่มาเป็นที่ เห็นหน้าที่ใหญ่ ผู้ชายมาเห็นหน้าเป็นผู้หญิงอยู่นี่
อ๋ออ๋อ
อินเดียเป็นแบบนี้นะครับ
รอ
ใช่อินเดียไม่ใช่มาผู้ชายมาใช่ไหม
อ่า
ไม่ใช่มาเป็นดุนนาเป็นเที่ยวผู้ชายมาอยู่ที่เห็นหน้าผู้หญิงโอ้คนนี้ผู้หญิงสวยคนนี้ผู้หญิงสวยเป็นแบบนี้นะ
อ๋อ
ใช่
<laughs> โอ้มีจุดพลุด้วย
อะไรครับ
โอ้มีจุดพลุ
จุดมีเยอะใช่ครับ
แล้วทำไมเขาไม่ใส่รองเท้าอ่ะ
ของไทยสายของไทยชมไม่สายเป็นแบบนี้
อ๋อ
บอกว่าอยู่นี่นิรันชลาไม่มีเจ็บนะครับก็ไม่มาสาย ไม่ได้ไปไทย
พี่เห็นคนไม่ใส่รองเท้าเยอะมากเลย
ทุกคนเป็นของเหมือนกันของไทยชอบกัน
ไม่ใส่รองเท้ากันเยอะ
ไม่ใส่รองเท้า ใช่ครับ บอกลา
น้องก็น่ารักมากเลยเสื้อฟ้าเนาะ
อะไรครับ
น้องน่ารักสวยมากเลย
ต้นนู่นนะ
เออ
อ๋อ
ชื่ออะไรนะ
คนไหน
คนเสื้อฟ้าน่ะ
อ๋อเปรนนะครับเปรนนะ
เรนนะ
ใช่ครับ
เรนนะ
अभी जो अभी घूम तो नहीं अभी बाहर घूमे वो मजा आ रहा भाई कन्या देखनी। นะครับ อันนี้เป็นอยู่นี่เป็นมีคนอยู่ อยากไปน้ำไหม
เออ
ไม่ต้องเท่าเหรอ
ไม่ถึง เขาทำอะไรบ้างอ่ะ
อันนี้เป็นทำเป็นงานครับเวลาออกใช่ไหม3 รอบเดี๋ยวเสร็จเก้อันนี้เก็บเดี๋ยวกลับเดี๋ยวต้นชมมีอีกงานเป็นต้นเช้าเดี๋ยวออกมานู่นนะเป็นครับอาทิตย์มาออก
อ๋อตอนเช้า
ต้นเช้าก็
ดวงอาทิตย์ขึ้น
ขึ้นก็เวลาให้ทำอยู่นี้เป็นสดสดก็เดี๋ยวเสร็จก็ออกแล้วครับเดี๋ยวเสร็จก็กลับเลยทุกอย่าง
อ๋อ
ก็มีนี้
อ๋อนี่เขาเอาตักน้ำมาลด
น้ำลองใจ
พืชพันธุ์ธัญญาหาร
ทำไปอยากทำไปน้อยครับ โอ้ก็ออกน้อยนิดน้อยนิดเดียวได้ครับเดี๋ยวให้บอกให้เดี๋ยวทำ
ไม่เป็นไร ดูว่าเขาทำอะไรบ้างเขาตักน้ำมา
จากน้ำเป็นน้ำ
सामने।